สวัสดีค่ะ วันนี้จะนำเสนอสระเอาะนะคะ สระเอาะประกอบด้วยรูปสระคือข้างหน้านะคะ ข้างหน้าดูสีแดงๆที่ครูวนๆข้างหน้านี้คือไม้หน้านะคะ รูปสระคือไม้หน้าอยู่ด้านหน้า ส่วนด้านหลังคือรากข้าง และก็วิสัญชนีนะประกอบไปด้วย3รูปนะคะ3รูปนี้เสียงของมันคือออกนะคะ คือออก A R อะอ่านว่าออกนะคะ A R อะอ่านว่าออก ตัวที่เราจะเจอบ่อยๆคือกออกเกาะ ใช่ไหมบออกเบาะอะไรเงี้ยนะ เราจะเจอบ่อยๆนะคะ สระออกเป็นสระเสียงสั้นที่ครูเคยบอกว่าถ้ามีวิสัญชนีอยู่นะคะ จะเป็นสระเสียงสั้นนะคะ เราจะเริ่มอ่านกันเลยนะคะ ดอ อดอ งอ อเงาะ ถอ อเถาะ คอ อเคาะ ตอ อเตาะ เริ่มยากขึ้นนะคะ จอ อเจาะ สระเริ่มมากขึ้นนักเรียน ต้องจำค่ะ ซอ อซอ พอ อเพาะ ลอ อเลาะ บอ อเบาะนะคะ ไม่ใช่เบาะนะ บอใบไม้เป็นอักษรกลางต้องอ่านออกเสียงเบาะนะคะ ไม่ใช่อักษรต่ำนะคะ บอ อเบาะ ยอ อเยาะเนี่ยอักษรต่ำจะออกเสียงสูงขึ้นนะคะ นอ อเนาะ หอ อเหาะนี่คืออักษรสูงนะคะ จะเสียงสามัญ กอ อเกาะตัวนี้จำให้ดีเลยค่ะ จะเจอบ่อยมาก กออเกาะนะคะ เกาะนะถ้าเป็นคำนามหมายถึงพื้นดินที่มีน้ำล้อมรอบนะคะ เป็นคำนามนะคะ ถ้าเป็นคำกริยาหมายถึง ไปจับไปแตะอะไรเงี้ยเรียกว่าเกาะนะคะ สออสอ ปอเปาะ ชอเชาะ ออเอาะ ทออเทาะ มอเมาะ กรอเกราะนะเกราะคือ สิ่งที่ใช้ป้องกันตัวเราเรียกว่าเกราะเช่นเสื้อเกราะอะไรเงี้ยนะป้องกันตัวเวลาจะไม่ให้โดนมีดโดนไม้นะเรียกว่าเกราะหรือ เกราะที่เป็น ลักษณะที่ทำมาจากไม้ไผ่ นะแล้วก็เอาไม้เนี่ยตีไปที่ไม้ไผ่เขาเรียกว่าตีเกราะนะมาสมัยก่อนนี้ถ้าจะเรียกประชุมไม่มีระฆังไม่มีอะไรเลยเขาก็ใช้ไม้ไผ่นะคะเอาไม้มาตีไม้ไผ่ให้ดังแล้วก็เรียกคนมาประชุมเรียกว่าเกราะนะ สมัยครูไปสอนบุรีรัมย์เนี่ยเกราะก็ไม่มีระฆังก็ไม่มีรู้ไหมโรงเรียนเก่าครูใช้อะไรตี เป็นสัญญาณให้นักเรียนเข้าแถว ลูกระเบิดนะคะลูกระเบิดเลยที่มันระเบิดไปแล้วเอามาห้อยแล้วก็เอาเหล็กเนี่ยตีนะแทนระฆังนะคะแถวบุรีรัมย์มีเยอะลูกระเบิดนะคะ พอ รอ อเพราะอันนี้คือคำควบกล้ำระหว่างพอพานกับรอเรือนะคะ ปอรออเปราะ ควบกล้ำปอปา รอเรือ หอ มอเหมาะอันนี้ไม่ใช่คำควบกล้ำแล้วค่ะเป็นหอนำมอนะคะหอมออเหมาะ มอม้ามออเหมาะเมื่อมีหอนำเสียงจะสูงขึ้นจากเหมาะเป็นเหมาะ หอมออเหมาะเสียงสูงตามหอหีบนะคะเรียกว่าอักษรนำนะคะหอนำมอ ทออะทะ รออเราะทะเราะ หออัวหัวสระอัวเมื่อวานนี้ รออเราะหัวเราะ กรออะกระ พออเพาะกระเพาะ ลออูกอลูก งออเงาะลูกเงาะ พออเพาะ ปรอูกอปลูก เพาะปลูก กออะกะ ทออเทาะ กะเทาะ จออเจาะ รออูรู เจาะรู ฟอไอไฟ รออเราะ ไฟเราะ เขาจะเขียนไพเราะหรือเปล่ากลายเป็นไฟเราะนะคะ ถ้าเปลี่ยนฟอฟันเป็นพอพาน มันจะอ่านพอไอไพรออเราะไพเราะ แต่อันนี้เขาเขียนฟอฟันก็ต้องเป็นฟอไอไฟ รออเราะ ไฟเราะนะคะ ไฟเราะนะ รออะระ มออเมาะ ระเมาะ ปออีปี ถออเถาะ ปีเถาะนะคะ ปีเถาะคือปีกระต่ายนะคะ สำหรับวันนี้สระเอาะนะคะ เริ่มยากขึ้นนะคะ มีไม้หน้าอยู่ข้างหน้า แล้วก็ลากข้างอยู่ข้างหลัง แล้วก็วิสัญชนีตามมา สามรูปนะคะสามรูปรวมเป็นหนึ่งเสียงคือเสียงเอนะคะ ปีเถาะนะคะ อ่านบ่อยๆค่ะ ถึงจะจำได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ